การดูแลสุดพิเศษจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับนักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติและการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ทุกคนจะได้รับสิทธิเลือกท่องเที่ยว สาม เส้นทางการท่องเที่ยว One Day Trip ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีสุดพิเศษ เส้นทางแรก เส้นทางกุ้ยหลินเมืองไทย เขื่อนรัชประภา สะพานแขวนรูปหัวใจ อุทยานธรรมเขานาในหลวง และป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด เส้นทางที่สองสวนโมกขพราราม วัดพระบรมธาตุชัยยา หมู่บ้านภูมิเรียง ศาลหลักเมือง เที่ยวคลองร้อยสายบางใบไม้ และเส้นทางที่สามเกาะสมุยสัมผัสบรรยากาศหาดทรายสวยน้ำทะเลใส นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแวะชมวัดพระใหญ่ ชมความมหัศจรรย์ของหินตาหินยาย แวะชิมกะละแมของดีเกาะสมุย อิ่มอร่อยกับการจัดเลี้ยงมื้อพิเศษสัมผัสกับอาหารทะเลที่ส่งตรงจากทะเลอ่าวไทยเพื่อให้นักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศการยกทะเลมาขึ้นบกพร้อมกับอาหารทะเลสดๆน้ำจิ้มซีฟู้ดและอาหารปักใต้เลื่องชื่อนอกจากนี้นักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษในการใช้งานระบบ Wi-Fi ห้าจี ที่มีความเร็วสูงและครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้งที่พักสนามการแข่งขันตลอดช่วงเวลาของการจัดการแข่งขันกีฬารวมทั้งบริการศูนย์ Press Center ที่บริหารงานโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีพบกับการรายงานสดแบบเรียลไทม์ส่งตรงข้อมูลผลการแข่งขันที่รวดเร็วเที่ยงตรงและตรวจสอบรายละเอียดต่างๆได้อย่างครบวงจรการดูแลด้วยความห่วงใยตลอดระยะเวลาของการจัดการแข่งขันกีฬาแบบ New Normal ชีวิตวิถีใหม่เว้นระยะห่างสร้างความปลอดภัยเพื่อห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า ตลอดจนทีมแพทย์พยาบาลที่คอยดูแลทุกสนามการแข่งขันกีฬาอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังสนับสนุนการจัดการแข่งขันด้วยการเน้นการลดการสร้างขยะลดการใช้พลาสติกสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์และการสแกน คิว อาร์ Code ลดการใช้กระดาษเพื่อเป็นมาตรฐานการแข่งขันกีฬาเพื่อการรักโลกและรักสิ่งแวดล้อม รวมทั้งนำระบบ e-card แทนเงินสดสำหรับการใช้ซื้อสินค้าและรับบริการยังร้านอาหาร และบริการสาธารณะต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานี มามอบเป็นสิทธิพิเศษสำหรับนักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขัน การจัดการแข่งขันที่รวมพลังทุกภาคส่วนเข้าร่วมเป็นเจ้าภาพทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อแสดงออกถึงพลังความสามัคคีและร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่สุด โดยการดูแลสุดพิเศษที่จะทำให้นักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกคนประทับใจมิรู้ลืมกับการแข่งขันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ และการต้อนรับอย่างสุดพิเศษของจังหวัดสุราษฎร์ธานี